รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Viewfinder Dreamlist รายการที่จะพาคุณผู้ชมออกไปเดินทางตามหาความฝัน วันนี้เรายังอยู่กับการเดินทางครั้งสำคัญครับ ไปยังดินแดนที่มีชื่อว่าลาดักประเทศอินเดีย เพื่อสัมผัสกับถนนที่สูงที่สุด และมีวิวสวยงามที่สุดของโลกนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วครับ เราได้เริ่มต้นออกเดินทางจากเมืองศรีนากา พร้อมพาหนะสองล้อคู่ใจ เดินทางผ่านเรื่องราวมากมายครับ จนมาถึงยังเมืองโซนามาร์กและวันนี้ครับเรายังคงต้องเดินทางกันต่อไป เพื่อไปถึงจุดหมายปลายทางความฝันของเราในครั้งนี้ครับ
เรายังคงอยู่ที่ประเทศอินเดียครับ ที่แคว้นจัมมูแคชเมียร์ครับ เราจะเดินทางจากเมืองที่ชื่อศรีนากาเนี่ยไปยังจุดหมายปลายทางของเรานั่นก็คือเมืองเลนะครับ หลังจากที่กินข้าวเที่ยงเสร็จเนี่ยฝนได้ตกลงมาฮะเขาบอกว่าถนนที่เรากำลังจะเดินทางไปในวันนี้เนี่ยอาจจะมีหิมะตกทางด้านบนที่บริเวณโซจิลาพาสซึ่งเป็น pass ที่มีความสูงเกิน สามพัน ในการเดินทางตลอดทริปนี้เนี่ยเราอาจจะมีความสูงถึง ห้าพัน เมตรด้วยซ้ำเอาละมันจะเป็นเส้นทางที่สูงที่สุดในโลกครับ เราเดินทางกันต่อดีกว่า เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราต้องไปให้ถึงเมืองคากิลก่อนมืดครับ
การเดินทางของเราในวันนี้นั้นนะครับ จุดหมายปลายทางแรกอยู่ที่เมืองคากิวครับ โดยมีระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ลัดเลาะไปตามหุบเขาไต่ระดับความสูงตามเส้นทางที่ท้าทายครับ วันนี้คุณ Puri ต้องเจอกับอะไรบ้าง ไปชมกันครับ ในการเดินทางของคุณ Puri ในช่วงนี้นะครับ เริ่มไต่ความสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ลัดเลาะไปตามไหล่เขาบนถนนเส้นเล็กๆ วิวทิวทัศน์ตลอดสองข้างทางนั้น เต็มไปด้วยหุบเขาสูงชันรายล้อมเอาไว้ สวยงามน่าทึ่งมากครับ และนี่แหละครับคือเสน่ห์ของการได้มาขี่มอเตอร์ไซค์บนเทือกเขาหิมาลัยแห่งนี้ครับ
ออกมาจากโซนามักนี่นะครับ เราจะพบกับวิวที่มหัศจรรย์มากๆฮะ เป็นเหมือนล่องเขาเป็น valley แล้วข้างบนเนี่ยเป็นภูเขาหิมะเต็มไปหมด แล้วก็มีแม่น้ำเนี่ยไหลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย สวย ถ้าเผื่อใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ อยากจะแบบค่ำไหนนอนนั่นเนี่ย แถวข้างทางเนี่ยเขามีบริการตลอดทั้งเส้นทางเลย สุดยอด สวยมากๆครับ เมื่อกี้เนี่ยเราขับมาจากโซนามาร์กเนี่ยนะครับ ลัดเลาะมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะไปโซจิพาสเนี่ย ระหว่างทางเนี่ยจะเป็นทางเลาะสันเขาอยู่ใน valley แบบนี้ ข้างล่างจะเห็นเป็นแม่น้ำ สองข้างทางจะเห็นเป็นภูเขาหิมะ โอ้โห ผมไม่เคยขับรถในถนนที่สวยแบบนี้มาก่อนนะฮะ วิวสองข้างทางนะฮะ มันทำให้เราแบบ รู้สึกแบบ โอ้โห เต็มอิ่มกับการขับขี่มากๆฮะ เอาละเดี๋ยวเราต้องรีบออกเดินทางกันต่อครับ เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยเขาบอกว่ามีรถติดอยู่ข้างหน้านะครับ แต่เราต้องไปให้ถึงโซจิพาสให้เร็วที่สุดครับ ไปครับ
สภาพเส้นทางที่ค่อนข้างแย่นะครับถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญในการเดินทางของคุณ Puri ในวันนี้ ซึ่งก็จะทำให้เรานั้นไปถึงจุดหมายล่าช้า และอีกหนึ่งอุปสรรคที่ทำให้การเดินทางต้องสะดุดลงนั่นก็คือ รถบรรทุกสินค้านั้นเกิดเสียระหว่างทางครับ ซึ่งทำให้รถต่างๆนั้นไม่สามารถสวนทางกันได้
ระหว่างที่เรารอครับเขาบอกว่ามีอุบัติเหตุกันอยู่ข้างบนเนี่ยทำให้รถติดยาวเลย แต่เขาจะให้รถเล็กเนี่ยเริ่มไปได้แล้ว ระหว่างรอเนี่ยไกด์ของเราก็เลยเล่าเรื่องราวให้เราฟังเขาบอกว่าบริเวณสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ ที่เราเห็นข้างล่างเนี่ย คนชาวฮินดูเนี่ยเขาจะมาอาศัยอยู่ที่นี่เป็นแคมป์เป็น base camp ของเขา ทางด้านบนภูเขาเนี่ยเป็นร่องเขาเข้าไปเนี่ยมีถ้ำอยู่ แล้วก็มีน้ำแข็งเนี่ยแกะสลักเป็นรูปของพระศิวะ เขาก็เลยจะมาแสวงบุญกันที่นี่ด้วยการมานอนข้างล่างนี่ แล้วก็เดิน trekking ขึ้นไปให้ถึงที่ถ้ำข้างบน เพื่อไปไหว้ ตัวแทนของพระศิวะบนภูเขา เอาละลุยกันต่อ ไปด้วยความระมัดระวังครับ เราจะมองเห็นทางด้านบนนะรถเริ่มวิ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะวิ่งอ้อมอย่างนี้แหละ แล้วก็อ้อมขึ้นไปทางด้านบน เอาละครับ เราผ่านช่วงรถติดหนักๆมาแล้วครับ แต่ว่าทางช่วงนี้นะครับ ก่อนที่จะถึงโซจิลาพาสเนี่ย ถนนพังครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเกิดการพังจากช่วงที่มี avalanche นะครับ ที่มีหิมะถล่ม หรือว่ามี landslide นะครับ ก็เลยทำให้ถนนเนี่ยสัญจรไปมากันลำบาก คุณผู้ชมครับดูฮะมาดูนี่หน้าผาชัดๆตกลงมาที่ตายอย่างเดียวฮะ ตรงนี้เป็นธารน้ำแข็งครับไหลลงมาแล้วก็ไหลไปทางด้านโน้นถ้าเรามองไปทางด้านโน้นเนี่ยเห็นถนนเป็นงูเป็นงูนั่นคือทางที่เราขึ้นมารถยังติดอยู่เลยฮะ จริงๆถ้ามาจอดรอเพื่อจะผ่านไปตรงนี้เนี่ยในพาสตรงนี้เนี่ยมันเหมือนดาวอังคารเลยอะดูหินตรงนี้ดิแท่งเป็นแท่งตรงเนี้ย นี่มันดาวอังคารชัดๆณจุดนี้เป็นจุดที่โหดพอสมควรครับเป็นหน้าผาหินสูงชันนะครับแล้วก็ รถเนี่ยเหมือนมีปัญหากันอยู่ข้างหน้าฮะแล้วก็ค่อยๆผ่านกันมาได้ทีละคันณตรงนี้สูง สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร สูงมากๆครับโซจิลาพาสน้ำแข็งอยู่แค่เอื้อมฮะ ถ้าใครชอบความ ความท้าทาย adventure แล้วก็แค่มาขับรถที่นี่ครับจบเลย
อีกหนึ่งความท้าทายของมนุษย์ในที่ราบอย่างเรานั้นก็คือ ต้องไต่ระดับความสูงขึ้นไป ผ่านโซจิลาพาส เป็นพาสที่มีความสูงกว่า สามพันห้าร้อยสี่สิบ เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ แต่เหมือนกับตอนนี้สภาพอากาศเริ่มจะแย่ลง จากฝนที่เริ่มโปรยปลายลงมานะครับ คุณ Puri จะผ่านความยากลำบากครั้งนี้ไปได้ไหม เอาใจช่วยกันนะครับ โซจิลาพาสที่กำลังรอคุณ Puri อยู่ข้างหน้านั้นก็คือพาสหรือทางผ่านขึ้นเขาในจุดที่อยู่สูงที่สุดนะครับ ซึ่งโซจิลาพาสนั้นอยู่สูงประมาณ สามพันห้าร้อยสี่สิบ เมตร จากระดับน้ำทะเล เป็นพาสแรกที่เราจะต้องผ่านเพื่อมุ่งหน้าไปเมืองเล่ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของความท้าทายในการมาพิชิตถนนที่สูงที่สุดในโลกครั้งนี้ครับ
เราต้องหมายถึงถนนที่สูงที่สุดในโลก แล้วก็บอกว่าโหดแล้วก็อันตรายที่สุดในโลก ตอนนี้มือของผมเนี่ย ค่อนข้างชาละ มือนี่ชาไปหมดเลย ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับโซจิลาพาสคือตรงนี้ฮะตรงที่เป็นธารน้ำแข็งเราจะรถผ่านธารน้ำแข็งไปเลยครับ ความสูงตอนนี้ประมาณ สามพันสามร้อย เมตรสุดยอด ตอนนี้ถนนนะครับได้กลายเป็นธารน้ำแข็งไปเรียบร้อยแล้ว เป็นลำธารที่ไหลออกมาจากน้ำแข็งดูทางด้านซ้ายนี่ครับไหลออกมาจากน้ำแข็งเลย แล้วก็ไหลลงไปบนพื้นถนน แล้วเราก็ขับลุยมาสุดยอด เราทำสำเร็จแล้วครับ เราขึ้นมาถึงความสูงประมาณเกือบเกือบ สี่พัน เมตรแล้ว ณ จุดนี้ สำเร็จ ได้สัมผัสหิมาลัยด้วยมอเตอร์ไซค์แล้ว ตอนนี้หนาวมือมากๆครับ มือชาหมดแล้ว สิ่งที่ทำได้ก็คือ เอามือจับเครื่องยนต์เลย เมื่อกี้ขับไปจับไปเลย ตอนนี้อุ่นขึ้นหน่อย ให้ความร้อนเข้าไปที่มือนิดนึงครับ เป็นการเดินทางที่ทรหดมากครับ อีกสองชั่วโมงถึงจะถึง ไป เดินทางต่อ
สนับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu V-Cross สี่คูณสี่ นวัตกรรมเปลี่ยนโลก Sport Off-Road ในที่สุดนะครับคุณ Puri ก็ผ่านความท้าทายและเอาชนะความยากลำบากมาจนถึงเมืองคากิวได้สำเร็จครับ เมืองคากิวเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของแคว้นลาดักนะครับ เป็นเมืองชุมทางสำคัญที่สุดบนถนนสายเล่ศรีนากา ซึ่งตั้งอยู่บนที่สูงประมาณ สองพันแปดร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเล ด้วยภูมิประเทศที่อยู่ท่ามกลางหุบเขา ทำให้เมืองคากิวแห่งนี้นั้น มีสภาพอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปี และวิวสีเขียวของต้นไม้ที่ตัดสลับกับสีของหุบเขาและท้องฟ้าของเมืองคากิว ที่ออกมาต้อนรับเราในเช้าวันนี้ ถือว่าเป็นรางวัลของการเดินทางที่คุ้มค่ามากๆครับ
เดี๋ยววันนี้ครับเราจะออกเดินทางกันต่อนะครับ เมื่อวานเนี่ยเราผ่านโซจิพาสซึ่งสูงประมาณ สามพันสี่ร้อย เมตรนะครับ ซึ่งมีความสูงมากๆเป็นธารน้ำแข็ง เดี๋ยววันนี้เราจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกเดินทางจากเมืองคากิวเนี่ยไปให้ถึงเล ผมว่าการมาขี่มอเตอร์ไซค์ที่เนี่ยมันเป็นเรื่องของความท้าทายมากกว่า ในถนนที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น แล้วก็วิวทิวทัศน์ที่สวยงามจับใจจนต้องถ่ายรูปตลอดเวลา เอาล่ะ เดี๋ยวไปเตรียมตัวกันก่อนครับ แล้วก็ออกเดินทางกัน เอาละครับ เดี๋ยวเช้านี้ผมจะออกเดินทาง พร้อม Leica X Vario ตัวนี้นะฮะ เป็น Leica ที่มาพร้อมกับเลนส์ช่วงครับ เป็นเหมือนกล้อง compact ที่เราสามารถถ่ายได้อย่างง่ายดายนะฮะ แต่ให้ความคมชัด และก็ความเหนือระดับแบบ Leica
ในวันนี้นะครับคุณ Puri จะต้องออกเดินทางจากเมืองคากิวนะครับให้ถึงเมืองเล่จุดหมายปลายทางของเราต่อไปนะครับโดยมีระยะทางกว่า สองร้อยสิบ กิโลเมตรตามถนนไฮเวย์ซึ่งมีไฮไลท์อยู่ที่วิวสองข้างทางที่จะทำให้เรานั้นทึ่งได้ตลอดเวลาครับจะสวยงามขนาดไหนออกเดินทางไปดูพร้อมๆกันครับ
เดี๋ยวเราจะออกจากบริเวณนี้นะฮะ ไปเติมน้ำมันกันก่อน แล้วก็เดินทาง ไปยังเมืองเลครับ ณ จุดนี้ครับ ใครมาใครไปก็ต้องจอดครับ เพราะว่าวิวเนี่ยอลังการงานสร้างมาก ๆ ที่เราเห็นข้างล่างนั่นคือ เมืองคากิวฮะ ที่เรานอนกันก็น่าจะเป็นโรงแรมอยู่ประมาณตรงโน้นนะครับ แล้วก็แม่น้ำอันเนี้ย เป็นแม่น้ำที่ไหลมาจากภูเขาหิมะทางด้านบนนะครับ ก็ไหลมาจากซานสกาอันนึง แล้วก็ไหลมาจากทางนี้อันนึง แล้วก็มารวมกันตรงนี้ แล้วก็ไหลเข้าปากีสถานไป โอ้โห Amazing มากอ่ะ เอาละครับ จุดหมายแรกของเราเนี่ยนะครับ ไกด์ของผมบอกว่าเราจะเดินทางไป ชมพระพุทธรูปแกะสลักที่เขาบอกว่ามีอายุเก่าแก่ ประมาณ สองพัน ปี นะฮะแกะสลักไว้บนหน้าผาหิน จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
สนับสนุนโดย บาร์บีคิวพลาซ่า
ขี่มาเรื่อยๆเราได้พบกับแก๊ง Royal Enfield ด้วยกันครับ ข้างหน้านี่คือ Royal Enfield หมดเลย ที่ประเทศอินเดียเนี่ยเขาขี่ Royal Enfield เที่ยวกันแบบนี้ครับ เจ๋งจริง รถเขาอึดฮะ ทน เขาจะติดอุปกรณ์ touring ไว้ใส่ของพร้อมเลย พอขับรถมาเรื่อยๆครับ จากทางสวยๆเนี่ยเราก็เริ่มเข้ามาอยู่ในโซนที่เป็น เขตก่อสร้างครับเขาบอกว่าจะเป็นอย่างนี้ประมาณ สามสิบ กิโล แต่ก็สวยงามไปอีกแบบครับ เพราะว่ามันเหมือนแกรนด์แคนยอนเลย ดูสิครับ
เมื่อเราเริ่มเดินทางเข้าใกล้เมืองเล่มากเท่าไหร่นะครับ เราก็เริ่มจะเห็นสิ่งปลูกสร้างต่างๆ มีกลิ่นอายของความเป็นวัฒนธรรมของพุทธศาสนามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ถึงแล้วครับ จุดพักจุดแรกของเราครับเมื่อกี้ทางนี่ผมว่าแบบเป็นทางแห่งสวงสวรรค์ของผมมากๆเลยสำหรับคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ยหลังจากที่ก่อสร้างเสร็จมาเนี่ยแล้วขี่มาเนี่ยถนนเรียบมากๆ แล้วก็เหมือนเลาะอยู่กับแม่น้ำข้างๆ แล้วสองข้างทางเนี่ยเป็นภูเขาผมว่าคุ้มค่าครับ จุดแรกที่เรามาจอดที่นี่มีชื่อว่าเมาเบกครับเป็น สถานที่ที่มีความสำคัญทางพุทธศาสนาเหมือนกันนะ เพราะว่าเขามีการแกะสลักรูปพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าก็คือพระอริยเมตไตรเนี่ยที่เราเห็นทางด้านบนเนี่ยเขาแกะสลักไว้ตั้งแต่คริสต์ศักราชที่หนึ่ง สองพันสิบห้า ปีมาแล้วที่มีการแกะสลักอันนี้เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เราเริ่มออกมาจาก แคชเมียร์ที่เป็นศรีนากาแล้ว เราข้ามมาในโซนที่ชื่อว่าลาดัก ลาดักเนี่ยเมืองหลวงก็คือเลจุดที่เราจะไป ลาดักเนี่ยเป็นดินแดนของพุทธศาสนานิกายวัชรยาน ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากทิเบตนะครับ ก็จะมีธงมนตรา แล้วก็จะมีกงล้อแห่งธรรม ซึ่งเราไปถึงเราก็จะไปหมุนกัน
มูเบกที่มีความสูงกว่า สามพันสองร้อยสามสิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ ที่นี่มีองค์พระศรีอริยเมตไตรนะครับ สลักบนหน้าผาสูงเกือบ เก้า เมตร เป็นหลักฐานได้อย่างดีว่าศาสนาพุทธเคยรุ่งเรืองมากๆแถบนี้ครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามีสกอยครับ <laughs> คุณทำซุปเปอร์ริชครับ สาวมั่นมือหนึ่งของเราฮะ สาวเท่จะมาซ้อน มอเตอร์ไซค์ผมมั่นใจแค่ไหนมั่นใจแค่ไหน
มาช่วยถ่าย มั่นใจมั่นใจพี่ลิเต็มร้อยเต็มร้อย
<laughs> โอเค เพื่อความมั่นใจครับ เรามาถึงวัดที่ที่นี่แล้วเนี่ย เราต้องผูกธงมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับรถเราด้วย
ใช่ใช่ใช่
นะ มาช่วยผูกหน่อย
เอาเลย
เอาละจุดหมายปลายทางแรกของเรานะครับ เราจะต้องไปที่พาสมีชื่อว่านำกีฬาพาสสูงกว่าพาสเมื่อวานด้วยแน่ไปครับข้ามภูเขาลูกนั้นไป
อย่าลืมนะครับว่าความโหดของทริปนี้นั้นไม่ใช่แค่เรื่องของสภาพถนน แต่ยังเป็นเรื่องราวของความแพ้ความสูงอีกด้วย เพราะเป็นเส้นทางที่จะต้องไต่ขึ้นสู่ความสูงตลอดเวลา ซึ่งร่างกายของแต่ละคนนั้นจะมีความสามารถในการปรับสภาพให้เข้ากับระดับความสูงนั้นแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นการเตรียมสภาพร่างกายมาให้พร้อมจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับ ซึ่ง pass ข้างหน้าที่เราจะต้องผ่านกันในวันนี้นะครับเป็น pass แรกมีชื่อว่านามิกลานะครับ คนที่นี่จะเรียกว่านัมกีล่าอยู่ที่ความสูงประมาณ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ
เส้นทางตอนนี้เหมือนเราขับขี่อยู่บนดาวอังคารครับ สวยงามมากๆ ไม่มีต้นไม้เลยสักต้นครับ ถ้าเผื่อใครที่อยากจะมีประสบการณ์แบบนี้ก็มาได้เลยครับ แนะนำเส้นทางคากิวเล ถึงแล้วครับนำกีล่าพลัสนะครับ บางคนเรียกว่านำกีล่า บางคนเรียกว่าอะไรคุณแพม นัมมิกาลา เป็นจุดที่สูงที่สุดของช่วงนี้ครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าสิบแปด ฟุต นาฬิกาของผมบอกว่า สามพันหกร้อยสี่สิบห้า เมตร สูงจริงๆ เอาล่ะ มาถึงจุดนี้แล้วเขาบอกว่างี้ครับคุณแพม เราต้องเอาธงมนตราเนี่ยไปผูกในจุดที่สูงๆนะ เพราะว่าธงอันเนี้ย จะนำพาสิ่งดีๆ เหมือนมนตราที่เขาลงไว้ในเนี้ย ปลิวไปกับสายลมนำพาความปลอดภัยของการเดินทางของเรา อ่าช่วยปกป้องให้เราปลอดภัยด้วย อ่ะไปเดินดูข้างบนกันไปผูกกัน ผูกธงมนตราครับ เขาจะมีเป็นม้าอยู่ อันนี้เรียกที่เนปาลเนี่ย ผมจำได้ว่าเขาเรียกว่ามังจา จานี้เป็นม้าแห่งสายลม นี่เห็นไหม ก็จะนำพามนตราไปกับสายลมนำพาไป เราก็จะขี่มอเตอร์ไซค์อย่างปลอดภัยมีสติตลอดเวลา เห็นไหม เยี่ยม
บริเวณเนินแห่งนี้นะครับสามารถมองเห็นวิวภูเขาหินทรายสีน้ำตาล ดูแห้งแล้งแปลกตา หินและก็หน้าผาถูกกาลเวลากัดกร่อนตัดกับท้องฟ้าสีเข้มจัด ดูสวยงามน่าพิศวงมากๆครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าบรรยากาศของวิวทิวทัศน์สองข้างทางบนถนนเส้นนี้นั้นเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากๆครับ ด้วยลวดลายของหุบเขาต่างๆ ที่ธรรมชาตินั้นสร้างสรรค์ไว้อย่างวิจิตรงดงาม เป็นประสบการณ์การเดินทางที่อยากให้คุณผู้ชมนั้นได้มาสัมผัสด้วยตาตัวเองสักครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
ตรงนี้ครับ ตรงจุดที่เราหยุดตรงนี้เนี่ยมีชื่อว่า Fortuna Pass มีความสูง สามพันแปดร้อยแปดสิบห้า เมตร หายใจค่อนข้างลำบากนิดนึงครับ เพราะว่าออกซิเจนเนี่ยน้อยลง เวลาทำอะไรก็ต้องค่อยๆแบบ ค่อยๆค่อยๆหน่อย ทางที่เรามาเนี่ยสวยงามมากๆครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยเราจะเห็นเป็น curve เป็น curve เต็มไปหมดเลย มีเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งเป็นเทือกเขาที่แบบสูงมากๆ แล้วก็มีหิมะปกคลุมอยู่เนี่ยทั่วไปหมดเลย เอาละครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ Royal Enfield ครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่เหมาะกับเส้นทางประเทศอินเดียมากๆฮะ นุ่มนั่งสบาย หันไปชมวิวได้ แล้วก็ที่สำคัญช่วงล่างดีมากๆ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ การบินไทยครับ ที่นำพาเรามาจากกรุงเทพถึงอินเดียได้อย่างสะดวกสบายมากๆ แล้วก็ต้องขอขอบคุณครับ รถยนต์อีซูซุที่อยู่กับเรามาตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ในสัปดาห์หน้าครับ ผมยังคงอยู่ที่ลาดักนะครับ ที่ประเทศอินเดีย เราจะเดินทางไปให้ถึงเมืองเลครับ เราจะไปให้ถึงจุดที่สูงที่สุดครับ กระดุงลาพาส ห้าพัน เมตร สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ในสัปดาห์หน้านะครับ จุดหมายปลายทางความฝันของเราในการพาธงชาติไทย ไปโบกสะบัดในจุดที่สูงที่สุดในโลก เริ่มใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะครับ เรื่องราวการเดินทางจะท้าทายเพิ่มขึ้นขนาดไหน คอยติดตามครับ ขอขอบคุณ Royal Enfield ทองหล่อ มองเบล